Can you kiss me kiss me ให้ฉันได้รับรู้สักทีขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหม Then you can just kiss me kiss me ขอเธออย่าเก็บไว้ช่วยเปิดออกได้ไหมให้รู้สักที
เมื่อวานครูเอ deep talk ด้วย ใช่ทุกคนคือเมื่อวานอะก่อน stream เว้ยคือจริงๆอะที่หนูเลื่อน stream อะคือจริงๆพูดงี้ก่อนคือหนูลงเวลา stream ไปแล้วไว้ไว้ประมาณสามทุ่มแล้วทีเนี้ยเหมือนแบบตารางซ้อมมาเพิ่งออกก็คือเหมือนแบบว่า ก็คือเขาให้ซ้อมทุ่มหนึ่งถึงสี่ทุ่มอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่ามันลงคือหนูลง cast เกมไปแล้วไงอะไรอย่างงี้พี่แต่ว่าเมื่อวานอะหนูเหมือนแบบครูเอะมาอะไรเงี้ยคือนานๆทีเขาเข้ามาไงทุกคนแบบเมื่อวานอะครูร้องเพลงเข้ามาครบทุกคนเลยแบบสามคนเลยอะไรเงี้ยก็เลยแบบขอพี่เชอว่าเออพี่เชอแบบขอเลื่อนแบบเวลาแบบ stream หน่อยได้ไหมเพราะว่าหนูอะอยากเรียนอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบนานๆทีครูเขาเข้าไงอืมก็เลยแบบเออขอเรียนหน่อยอะไรเงี้ยแล้วทีเนี้ยก็เหมือนแบบเราก็เหมือนปูเขาเรียกปรับวิชาพื้นฐานในการแบบใช้ชีวิตเป็น บี เอ็น เค อะไรเงี้ยทุกคน แล้วครูเอกก็แบบอ่ะให้ให้แบบไปคุยแบบ deep talk แบบหนึ่งๆอะไรอย่างงี้ร้องไห้สะบัดทุกคนแบบสะบัดของจริงครูให้โอวาทถูกถูกถูกคือเหมือนครูเขาเป็นคนที่แบบพูดตรงๆแบบเป็นคนตรงมากอะไรเงี้ยแล้วเหมือนแบบเรื่องบางเรื่องในใจเราอะไรเงี้ยเหมือนแบบมันก็ไม่ค่อยมีใครแบบกล้าพูดตรงๆกับเราอืมแล้วแบบบางทีมันก็เลยแบบว่าเออทำให้เราแบบฉุกคิดหรือว่าอะไรสักอย่าง something ขึ้นมาอะไรอย่างงี้มีสอบร้องเพลงไปยังมีสอบไปแล้วค่ะทุกคนคือมันเป็นสอบแบบว่าสอบประจำปีอะไรเงี้ยอืมสอบไปแล้วแนวปรับวิทยายุทธพื้นฐานเพื่อจะได้เป็นซีน <laughs> ก็ถูกทุกคนคือเหมือนแบบเฮ้ยหนูชอบนะหนูชอบหนูชอบที่แบบว่าหนูชอบที่เขาสอนอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนแบบเหมือนเหมือนเขาเรียกอะไรครูเขาคอยมาเติม passion ให้แบบเรื่อยๆอะไรอย่างงี้ใกล้ได้เดย์แล้วสิ ไม่รู้เลยทุกคนไม่บอกไม่บอกหนูไม่รู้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 เพิ่งเป็น บี เอ็น เค อ่ะเพิ่งทอนะ passion มาเต็มโอ้ทุกคนถ้าทุกคนแวะมาหาหนูเรื่อยๆมาคอยเติม passion เรื่อยๆหนูก็คงไปต่อไปได้อีกไปต่อไปไกลไปไปอยู่ทะลุไปเลย <laughs> เป็นเปียโนครูแมนเปิดบิวไหมโหทุกคนคือจะบอกเลยนะครูแมนเป็นคนที่บิวเก่งมากคือเขาเป็นคนพูดไม่เก่งเว้ยแต่ครูแมนบิวเก่งมากบิวเก่งแบบสะบัดคือน้ำตาจะไหลเมื่อวานเจอบิวจนร้องไห้กันหนีทูกทูกทูกแบบร้องร้องไห้สะบัดเลยคือเหมือนแบบว่ามันเหมือนไปสะกิดต่อมาเลยในใจทุกคนเออพูดไม่เก่งแต่บิวหมดใจทูกแต่ว่าหนูลงหนูลงแบบตาราง cast เกมอีกครึ่งหลังได้แล้วนะใช่จองวันศุกร์ของทุกคน <laughs> น้องเขาบ่นนะว่าจอง cast เกมไม่ทันจริงหรอ ใครบ่นใครบ่นหนูขอโทษ <laughs> คือมันมีเวลาให้จองอยู่อะแบบว่ายังไม่ปิด ไข่มุกบอกลง cast เกมไม่ทันเลยจริงเหรอ เอ๊ะ คือจริงๆอะใช่ทุกคนคือมันก็ต้องรีบลง cast เกมเพราะว่ามันชนตารางซ้อมคือเดือนนี้ตารางซ้อมแบบเยอะมากทุกคนแบบเยอะสะบัดเยอะแบบที่สุดในโลกอะไรเงี้ยคือหนูก็แบบพยายามหาแบบเวลาที่มันดีๆนั่นแหละไข่มุก <laughs> ต้องรีบนะไข่มุกอยากให้เธอเล่นเกมเป็ดอะแต่มันต้องมีเพื่อนเล่นด้วยถึงจะสนุก ไม่มีเพื่อนนะ <laughs> คือทุกคนคือมันไม่มีเพื่อนจริงๆคือหนูบอกเลยมันไม่มีเพื่อนเพราะว่าทุกคนแบบไปซ้อมคือมันแบบก็ต้องแยกกันซ้อมบ้างบางทีอะไรเงี้ยต้องรีบลงเพราะร้อนเงิน <laughs> ไม่ใช่เพราะหนูอยากคุยกับทุกคนต่างหาก <laughs> คือหนูเหงาเว้ยคือหนูหนูกลับมาบ้านเล่นเกมก็แบบไม่รู้จะเล่นให้ใครดูไงลากเพื่อนรุ่นห้ามาเล่นด้วยกันคือทุกคนคือเหมือนแบบพวกหนูอะเลิกสี่ทุ่มคือทุกคนก็คือเหนื่อยแล้วอะแบบสภาพแบบเหนื่อยแล้วอะไรเงี้ยแบบทุกคนมีภารกิจที่ต้องทำอะไรอย่างงี้ใช่ไหม อืมมันแบบว่าทุกคนก็ต้องกลับหาโอกาสยากมากแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็จะชวนนะครับชวนพี่เชอเล่นด้วยโอ้ทุกคนพี่เชองานเยอะมากชวนรุ่นสามสี่มาเล่นสี่อุ้ยทุกคนคือ บอกเลยว่าตารางรุ่นพี่อะแน่นมากคือแน่นแน่นอะแน่นเลย
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ วี อาร์ และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am forty-eight Application.